เล่นบาสจาน อย่างวะ ถ้าขึ้นชั้นบนน่าจะตามง่ายอยู่มั้ง ข้างบนมันไม่ค่อยซับซ้อนอ่ะมันไม่ค่อยซับซ้อนเท่าข้างล่างอ่ะข้างบนอ่ะ ถ้าเล่นเนื้อต้องแบบ วิเชี่ยโทเทม ใครวาดให้ ก็ต้องเป็นคนน่ารักอยู่แล้ว เล่นบาสกับจานเจ ลบเกมไปแล้วดิ สวัสดีครับอิทธิพล
ติดตามตลอดครับ
พรัว เอ้า ซูบาโชขอบคุณครับสำหรับการสนับสนุนช่อง ติดตามตลอดเลยเหรอ ได้ติดตามที่ทวิตทีวีเปล่าหุ้ยคนเยอะจัง หุยโหขยับเข้าไปใกล้เกินว่ะไม่งั้นกลืนกินความหวังน่าจะได้4แล้วมั้งเนี่ย โห อุ้ย นิดเดียว บิงมาแบบแรนดอมเลยอะ หุยโทเทมพยายามมาออกจากโทเทมก่อน เอาแล้ว ผมขึ้นแรงได้นะ แรงแดงได้เพราะดูคลิปจานเหรอ ดูคลิปไหนวะทำไมมันถึงขึ้นแรงแดงได้ เสียงใครอ่ะ เฮ้เฮ้ขอหน่อยหนึ่งตัว มิเตอร์2000แฮกเกอร์ แล้วก็ซาโอ้โห อ่านว่าอ่านยากจัง ซาลนวัน เฮ้ย จุดหาโทเทมโคตรง่ายอ่ะ กระโดดลงมาปุ๊บหรือวิ่งมาปั่นไฟนะเห็นแล้ว ตอนนี้ผมว่าเขาน่าจะวิ่งหาโทเทมกันให้ควัก กลายเป็นเกมซ่อนแอบแล้ววะ เข้าไปทำไมครับ นี่ นี่ มาตรงนี้ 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 นี่ มาตรงนี้ มาตรงนี้ โอ้โห ไม่รักเพื่อนเลยว่ะ บอกให้มาตรงนี้ไงแล้ว เฮ้ย สองศพ เฮ้ย เฮ้ย อย่างเท่ว่ะ ดูหน้าลอรี่ดิ คือไม่ไหวแล้ว ดูหน้าลอรี่ดิ เฮ้ย เฮ้ย ดูดิ ดูปากดิ โอ้ย ดูดิ เฮ้ย เฮ้ย แล้วดู ไม่ไหว ยังถ้าศพยังอยู่แสดงว่ายังไม่ออก <laughs> อุ๊ยอะไรเนี่ย แคปภาพลง <laughs> มาอีกแล้ว นี่เห็นไหมเนี่ยเพื่อนอะ เนี่ยเห็นป่ะ เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย ชิบหายชักปะ อะไรกันครับ ชักปลักไว้ดีเฮ้ย <laughs> ไม่ไหววะ ไม่ไหวแล้ว โดยเฉพาะลอรี่อ่ะดูดิ เกินไป เหี้ยลงท่อเลย โอ๊ยขำว่ะ easy ว่ะ GG แฮกเกอร์ อะไรครับน้อง